หลังจากนั้นแล้วก็มาเกาะซะนี่ นี่ตัวเฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่พี่น้อง เกาะใส่ เกาะแล้วแล้วก็ มัดนี่ สบายดีอย่าเอ่ยมาพบกับสอง H หกแปดแปด กับรายการหัดพาเบิง มื้อนี้พี่น้อง สิมา เขาเข้าเบ็ดนี่ หรือว่ามัดเบ็ดใส่ไม้ไผ่ นะ แต่ว่าภาษาลาวนี่เขาเข้าเบ็ด เอ่อยักเบ็ดกับว่าแม่น อ่าวิธีการสิเฮ็ดเบ็ด ไปใส่เบ็ดปลาเบ็ด กบก็ได้พี่น้อง อันนี้เราเราเองเด้อพี่น้อง เราเอง แต่ว่าตอนเราบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เสียดายอยู่พี่น้องอ่ะ มาเบิ่งวิธีการเขาเข้าเบ็ด เบ็ด สิเอาเขาเข้ามานี่ เอาเป็นเบ็ดอันนั้น เอ่อเป็นเบ็ดสิดพี่น้อง หรือว่าเบ็ดแกงเบ็ดแกงก็ได้ จัก รุ่นนี้ช่างละบ่จักนี่ เป็นเบ็ดแบบนี้ เดี๋ยวพี่น้อง เสียงกะ สิ บนๆแน่พี่น้องเพราะว่าสิมัดเบ็ดอยู่เหือ ก่อนก่อนสิมัดมักเบ็ดใส่พี่น้อง เฮาต้องมายักอันนี้ก่อน ยักบอลอันนี้ นี่นะ บอลกอเบ็ดก่อนเพราะว่าเวลาเฮามัดเบ็ด แล้วเฮาก็มาเกาะใส่นี่ ซึ่งว่าสิเฮ็ดตัวนี้ก่อน สายเบ็ด เอาศูนย์ ศูนย์สามสิบห้าเลยพี่น้องนี่ ศูนย์สามสิบห้า จะเป็นก่ายช่างแหละ เขียนเอียงสนับปิ้งสนับปิ้ง เชียงกะ บนๆนะพี่น้องเอ้ย เข้าอยู่เพื่อน นี่เด้อ ศูนย์ ฮัดเอาเอาเอาซ้ำนี่ ศูนย์ สามสิบห้า เสียงขางเฮือน เป็นห้อง บอกลูกเพิ่นบ่ให้ลงดินน้ำพี่น้อง หลายคนจะว่าเสียงอีช้าง <laughs> เข้าไปทีแล้วพี่น้อง นี่ เขาทะเบียนนี่เขาเบื้องนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลงกับจัก เออเขาเบื้องนี้ก่อน ก็แล้วแต่ ความถนัด ของไผของลาวพี่น้อง คือหัดเองถนัดเบื้องนี้ ตัดเสือกซ้ำนี่ อันนี้แม่นสิมัดบอนใส่อันนั้นเด้อพี่น้อง บอนสีเฮาสิก่อเบ็ด แล้วก็เฮ็ดจังซี่ สอดมาแล้วก็เฮ็ดจังซี่ ยักใส่นี่มันเป็นบวกพี่น้อง นะ เบิ่งบ่แจ้งเดี๋ยวสิถ่ายไกลๆให้เบิ่งจักหน่อย อันนี้แม่น เฮียนเอาน้ำพ่อเฒ่า เนาะพ่อของแม่ฮัดเองเป็นคนสอนพี่น้อง แล้วก็สอด นี่พี่น้องสอดเข้าทางกล่อง ยัก ยักก่อนบานหนึ่งแล้วถือว่าจบ เรียบร้อย แน่น แน่นแล้วก็ปาดพี่น้องเลย นี่ เห็นบ่ งาม มีบอลก้อเบ็ดแล้วบัดนี้เนาะนี่ นี่ เบิ่งกันคักๆคอร์ด นี่พี่น้อง คอร์ด คอร์ดแบบนี้ แล้วก็ยักเข้ามาจังซี่ มัดก่อนพี่น้องมัดเฮ็ดแบบบ่วง นี่เฮ็ดแบบบ่วงเวลาเฮายักเขา เบ็ดมันก็ตูดเขา นี่ นี่บอนอันนี้พี่น้อง บอนที่เฮาสิก่อเบ็ด เอาเข้ามานี่แล้วเฮาก็ยักเขา เอาไว้ทั้งขางนะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิก่อเบ็ดเฮาก่อทั้งขางนี่พี่น้อง คันเอาไว้ทางนี้ก็บ่ได้ไว้ทางนี้ก็บ่ได้ หรือว่าไว้ทางหลังก็บ่ได้ หอบหนึ่งบ่ทันแน่นพี่น้องหอบหนึ่ง เราต้องให้มันได้ หอบสองนี่ ผู้ใดยักบ่เป็นเฮ็ดจังซี่ก็ได้พี่น้อง เฮ็ดจังซี่แล้วก็สอดมาจังซี่ก็ได้ นี่ เฮ็ดจังซี่แล้วก็สอดเข้ามาจังซี่ก็ได้นี่ เห็นบ่ คือกันนั่นแหละพี่น้อง นะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ก็ยักถือว่ามันได้สองหอบ นี่ กึบนี่มันก็มาจังซี่พี่น้องเห็นบ่ตัวนี้มานี้ ก็มัดอีก เอาอีกหอบหนึ่ง นี่ มันได้หอบหนึ่ง ไปจังซี่ แล้วก็ สอดตัวสอดนี่สอดกระหูนี่พี่น้อง สอดกระหูตัวเฮาเฮาเฮา เฮาแลนกายนี่นะพี่น้องสอดนี่ยากแน่เพราะว่า เสือกมันอยากติดนี่พี่น้อง สอดก็ยังยากแน่ โอ้บ่บ่ได้ซับ ต้องได้ดึงออก ปกติก็สอดง่ายอยู่พี่น้อง มื้อนี้มันเป็นจั่งใด มันเป็นนำ เป็นนำว่าถ่ายให้เบิ่งบ่ <laughs> เมื่อกี้ก็สอดได้อยู่ เด้จับขึ้นพี่น้อง นี่ สอดได้แล้วพี่น้องนี่ สอด แล้วก็ยัก นี่ยังมาตัวนี้ ตัวสุดท้าย แล้วแล้วพี่น้อง ใช้เวลาแน่น้อยหนึ่ง อุ้ย เป็นสังเดชจะมาหายขนาด <laughs> แล้วนะ แต่ว่าแล้วนี้ แล้วมัดบอลก็เบ็ดซื่อๆบ่ทันได้ยัก หรือว่าบ่ทันได้ผูกหมากเบ็ดใส่ เดี๋ยวสิผูกหมากเบ็ดใส่บาดนี้ สิบอกวิธีผูกเบ็ดพี่น้องแต่ว่า อัน อันนี้แม่นถนัดไปถนัดมัน ว่าแต่มันแน่นเดี๋ยวสิว่า วิธีผูกเนี่ยมันแม่นแนวนี้ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งพี่น้อง อืมอืมอืม นี่ วิธีมัดพี่น้อง เอาเขาไว้สิ เอาสิ ก็เขาเข้าธรรมดานี่แหละ บางคนก็คือสิเป็นนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าอันนี้เขา เขาเข้าหรือว่ามัดเบ็ดแบบบานๆพี่น้อง แล้วก็เอาเบื้องนี้โง่มาเลย เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว ให้มันได้จักสามหอบ แล้วก็เอานี่ยัดเข้านี่พี่น้อง เห็นบ่ คันผู้ใด มีแนวดึงก็เอาแนวดึง แต่ฮัดเองนี่เอาปากดึงพี่น้อง นี่ดึงบอลนี่ กับดึงดึงซ้ายทางลุม ดึงตัวนี้กับดึงซ้ายตรงลุม เอาปากกัดเอาพี่น้อง สูตรบุฮาน สูตรแบบบ้านๆ นี่ นี่ยังมีห้อยกัดอยู่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่ โอ้ย นี่ มันก็เป็นยากๆงามๆสิล่ะพี่น้องกระตูดมันลง ตูดลง เอาซ้ำงาม แล้วก็ปาด อันนี้ทิ่ม ตัดทิ่ม นี่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ เนี่ยเบิ่งพี่น้อง ก็ปาดออก ตัดเสือกออกตัดออก เอามุม หางคำ จากม้าไปจักไก่พี่น้องเลย นี่ หลังจากนั้นแล้วก็มาเกาะซะนี่ นี่ตัวเฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่พี่น้อง เกาะใส่ เกาะแล้วแล้วก็ มัดนี่ จนค่ำพี่น้อง มัดเบ็ดจนค่ำเลย จนบ่เห็นหูเอาแว่นตามาใส่ล่ะ มัด มัดเบ็ดตอนหัวแรง จนตะเวนตกดิน กำลังเสร็จแล้ว เบ็ดเอ่อทั้งหมดมีอยู่ สามสิบสี่ สามสิบสี่หลังพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดพอแต่ไหลใส่ เออ เดี๋ยวแม่ก่อน แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว นี่ แล้วแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ นี่ เห็นไหมพี่น้อง แล้วแล้วก็เตรียม เอาไว้ใส่ ใส่เบ็ดกบก็ได้พี่น้องใส่เบ็ดปลาก็ได้ ก็บ่งามปานใด <laughs> เดี๋ยวหลายคนสิว่าเฮ็ดเบ็ดคือบ่งามจักดีเพราะว่า นี่ เนาะ เนี่ย หมักเบ็ดหมักเบ็ดมีแต่หมักเบ็ดของแท้เลย เอาเอาแบบ กันกินแหละต้องอยู่ เอาเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้ก็ สิลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะ เฮ็ดเบ็ดจนค่ำพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป อ่าสำหรับคลิป เอ่อเอาเบ็ดเข้า อิหยัง มัดเบ็ด <laughs> ก็สิลาไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง พบกันใหม่บ๊ายบาย